ข้าแต่พระเจ้าลูกสรรเสริญพระองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพระองค์เป็นความเชื่อเป็นความวางใจของข้าพระองค์พระเจ้าค่ะในเช้าวันนี้ข้าพระองค์ เปิดใจของข้าพระองค์ที่จะรับถ้อยคำและการศึกษาในพระวจนะของพระองค์ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์เจ้าข้าสถิตอยู่และนำข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยสติปัญญาและการสอนที่มาจากพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะเข้าใจพระองค์เจ้าข้าในน้ำพระทัยและถ้อยคำของพระองค์ลูกสรรเสริญพระองค์และมอบช่วงเวลาในเช้าวันนี้ไว้ในพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ค่ะพี่น้องค่ะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะในพระธรรม ในการศึกษาพระกิตติคุณนะคะที่เราได้ศึกษาร่วมกันมา สองสัปดาห์แล้วนะคะ เกี่ยวกับ การ บังเกิดของพระเยซูคริสต์นะคะ ซึ่งสำหรับอาทิตย์นี้เนี่ยก่อนที่เราจะไป อู้ถึงเรื่องของ จุดเริ่มต้นแห่งพันธกิจของพระเยซูหรือว่าการเทศนาสั่งสอนของพระเยซูคริสต์บนโลกนี้เนี่ยก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่สำคัญนะคะที่มาอาจที่จะมองข้ามได้ นั่นก็คือการปรากฏตัวของท่านผู้หนึ่งนะคะนั่นก็คือยอห์นผู้ให้รับบัพติศมานะคะและการที่พระเยซูเนี่ยได้เสด็จไปรับบัพติศมาจากยอห์นที่แม่น้ำจอร์แดนเหตุการณ์นี้เนี่ยก็ไม่ใช่เป็นเพียงแค่พิธีกรรมหนึ่งเท่านั้นแต่ว่ามันยังเป็นการสำแดงถึงความเชื่อมโยงอันลึกซึ้งระหว่างพันธสัญญาเดิมกับพันธสัญญาใหม่ โดยยอห์นเนี่ยจะเป็นสะพานนะที่จะเชื่อมระหว่างยุคสมัยทั้งสองยุคนี้เพื่อที่จะให้คำพยากรณ์ที่ชี้ถึงพระเมสสิยาในพันธสัญญาเดิมเนี่ยจะสำเร็จเป็นจริงในพันธสัญญาใหม่ในพันธสัญญาเดิมนั้นจริงๆแล้วก็มีการ พยากรณ์การชี้ถึงพระเมสสิยาที่จะเกิดขึ้นในพันธสัญญาใหม่เนี่ยอยู่หลายตอนแต่ในพระธรรมอิสยาห์ในบทที่สี่สิบในข้อที่สามได้อู้ถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นก่อนที่พระเมสสิยาจะเสด็จมาในพันธสัญญาใหม่นั่นก็คือว่าจะมีเสียงร้องหนึ่งดังขึ้นในถิ่นทุรกันดารและผู้นั้นก็จะเป็นผู้ที่จะเตรียมพระมาราคาของพระเจ้าในถิ่นทุรกันดารและจะทำทางหลวงของพระเจ้าให้ตรงไปในทะเลทรายนอกจากนั้นในพระธรรมมาลาคีนะในบทที่สี่ข้อห้าข้อหกก็ยังได้อู้ถึงว่า พระเจ้าจะส่งผู้หนึ่งมาก่อน นะคะบอกว่านี่แน่เราจะส่งผู้เผยพระวจนะคล้ายกับเอลียามายังเจ้าก่อนวันแห่งพระยาเวห์จะมาถึงและท่านผู้นั้นจะทำให้จิตใจของพ่อหันมาหาลูกจิตใจของลูกหันไปหาพ่อ ก็คือว่าจะมีการคืนดีกันเกิดขึ้นระหว่างมนุษย์และพระเจ้าซึ่งก่อนหน้านี้มนุษย์ถูกแยกออกจากพระเจ้าเพราะความบาปที่เกิดขึ้นกับมนุษย์พระเจ้าผู้ทรงบริสุทธิ์แต่มนุษย์กลับเต็มด้วยความบาปดังนั้นก็จะมี สิ่งที่แยกออกนะจากพระเจ้าแต่การมาของท่านผู้นี้เนี่ยก็จะทำลายกำแพงที่ขวางกั้นระหว่างมนุษย์และพระเจ้าลงแต่จะนำการคืนดีจากพระบิดามาสู่มนุษย์ซึ่งก่อนที่ผู้นั้นจะมาเนี่ย มีการเปิดเผยว่าพระเจ้าจะส่งผู้หนึ่งมาก่อน ผู้นี้ จะเป็นเสียงร้องอยู่ในถิ่นทุรกันดาร จะเป็นผู้ที่จะเตรียมทางให้แก่องค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะมานั้นซึ่งท่านผู้นั้นก็คือท่าน ยอห์นนะคะยอห์นผู้รับบัพติศมา และยอห์นเองก็ทราบนะถึงพันธกิจที่พระเจ้าได้ มอบหมายให้แก่ชีวิตของท่านในการที่จะเป็นเสียงร้องที่ดังอยู่ในถิ่นทุรกันดาร ในพระธรรมกิตติคุณทั้งสี่เล่มเนี้ยนะคะได้บรรยายถึงลักษณะของยอห์นเหมือนเหมือนกัน นะคะได้บรรยายถึงการแต่งตัวของยอห์นนะว่ายอห์นเนี่ย แต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่เป็นขนอูฐและก็คาดเอวด้วยสายหนัง ซึ่งเครื่องแต่งกายอันนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องแต่งกายที่ดูเรียบง่าย แต่ว่ามันกลับดันแตกต่างจาก คนทั่วไปในยุคนั้นเพราะว่าคนทั่วไปในยุคนั้นไม่ได้สวมเสื้อผ้าขนสัตว์แล้วนะคะแต่เขาสวมเสื้อผ้าที่ทำด้วยผ้าฝ้ายต่างๆแต่ยอห์นกลับสวมเสื้อผ้าที่เป็นผ้าขนสัตว์ซึ่งมันทำให้แตกต่างจากคนทั่วไปอย่างชัดเจนในยุคนั้น แต่การแต่งกายแต่งกายของยอห์นแบบนี้เนี่ยกลับไปเป็นการแต่งกายที่คล้ายคลึงกับการแต่งกายของเอลียามากๆเลยอันนี้เราเทียบในสองพงศ์กษัตริย์นะคะในบทที่หนึ่ง ในข้อที่แปดมีการบรรยายถึงการแต่งกายของเอลียา บอกว่าเอลียานั้นแต่งกายด้วยผ้าขนสัตว์ เป็นขนอูฐและก็คาดเอวด้วยสายหนังซึ่งมันเหมือนกันกับการแต่งกายของยอห์นเป๊ะเลยดังนั้นด้วยลักษณะการแต่งกายของยอห์นประกอบกับการที่ท่านเรียกร้องให้คนกลับใจด้วยการรับบัพติศมานั้นเนี่ยก็ทำให้หลายคนเข้าใจว่ายอห์นคือเอลียา ตามที่พระธรรมอิสยาห์ได้พยากรณ์เอาไว้หรือเปล่า ก็มีคนไปถามยอห์นทั้งพวกประชาชนพวกฟาริสีพวกปุโรหิตปากันไปถามยอห์นว่ายอห์นคือใคร ยอห์นคือเอลียากะหรือว่ายอห์นคือพระคริสต์ที่กำลังจะเสด็จมา แต่ยอห์นเขาก็บอกว่า ข้าพเจ้าบ่ใช่พระคริสต์และก็บ่ใช่เอลียา แต่ข้าพเจ้าคือคนหนึ่งที่ ถูกเลือกเอาไว้สำหรับการเตรียมทางให้กับพระคริสต์ที่กำลังจะมาภายหลังข้าพเจ้าและผู้ที่จะมาภายหลังนี้เนี่ย ยิ่งใหญ่ แม้แต่เชือกรัดรองเท้าก็มาบังควรที่จะแก้ให้ได้ ยอห์นได้เขียนเอาไว้นะคะในพระธรรมยอห์น ในบทที่หนึ่งในข้อที่สิบห้า ถึงข้อที่สิบเจ็ด อาจจะยาวหน่อยนะคะได้บอกไว้ว่ายอห์นได้เป็นพยานให้แก่พระองค์และร้องประกาศว่านี่แหละ คือองค์ ผู้ที่ข้าพเจ้าได้กล่าวถึงว่าพระองค์จะเสด็จมาภายหลังข้าพเจ้าและเป็นใหญ่กว่าข้าพเจ้า เพราะว่าพระองค์ทรงดำรงอยู่ก่อนข้าพเจ้าและเราทั้งหลายได้รับจากความบริบูรณ์ของพระองค์เป็นพระคุณซ้อนพระคุณ เพราะว่าพระเจ้าได้ทรงประทานธรรมบัญญัตินั้นทางโมเสสส่วนพระคุณและความจริงมาทางพระเยซูคริสต์ไม่มีใครเคยเห็นพระเจ้าเลยพระบุตรองค์เดียวผู้ทรงสถิตอยู่ในพระทรวงของพระบิดาพระองค์ได้ทรงสำแดงพระเจ้าแล้วนี่เป็นคำพยานของยอห์น คือเมื่อพวกยิวส่งพวกปุโรหิตและเลวีจากกรุงเยรูซาเล็มไปถามท่านว่าท่านคือผู้ใด ท่านได้ยอมรับท่านมิได้ปฏิเสธคือได้ยอมรับว่าข้าพเจ้าไม่ใช่พระคริสต์ เขาทั้งหลายจึงถามว่าถ้าเช่นนั้นท่านเป็นใครเล่าท่านเป็นเอลียาหรือท่านตอบว่าข้าพเจ้าไม่ใช่เอลียา ท่านเป็นผู้เผยพระวจนะอย่างนั้นหรือ ท่านตอบว่ามิได้ คนเหล่านั้นจึงถามว่าท่านเป็นใคร ขอให้เราได้รับคำตอบเพื่อจะได้ไปบอกผู้ที่ใช้เรามาว่าท่านกล่าวว่าท่านเป็นใคร ท่านตอบว่า เราเป็นเสียงร้องของผู้ที่ประกาศในถิ่นทุรกันดารว่าจงกระทำมรรคาขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้ตรงไปตามที่อิสยาห์ผู้เผยพระวจนะได้กล่าวไว้ ฝ่ายผู้ที่ฟาริสีส่งไปนั้น เขาเหล่านั้นก็ได้ถามท่านว่าถ้าท่านไม่ใช่พระคริสต์หรือเอลียาหรือผู้เผยพระวจนะนั้นแล้วทำไมท่านจึงทำพิธีบัพติศมายอห์นตอบเขาเหล่านั้นว่าข้าพเจ้าให้บัพติศมาด้วยน้ำ แต่มีพระองค์หนึ่งซึ่งประทับอยู่ในหมู่พวกท่านที่ท่านไม่รู้จัก พระองค์นั้นแหละจะมาภายหลังข้าพเจ้าแม้สายรัดฉลองพระบาทของพระองค์ข้าพเจ้าก็ไม่บังควรที่จะแก้ ยอห์นได้ยืนยันว่าเขาไม่ใช่พระคริสต์ ไม่ใช่เอลียา หรือแม้แต่ผู้เผยพระวจนะเป็นเพียงแต่ผู้ที่มาเตรียมทางให้แก่ผู้ที่กำลังจะมาก็คือพระเยซูคริสต์ ซึ่งยอห์นเนี่ยได้เริ่มต้นการประกาศเรียกร้องให้คนกลับใจเนี่ยในราวๆปีคศที่ยี่สิบห้า เมื่อยอห์นปรากฏตัวขึ้นนะพี่น้องค่ะในเวลานั้นเนี่ยคนอิสราเอลแตกตื่นมาก ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจผู้คนหลั่งไหลพากันไป ที่จะพบยอห์นและฮับบัพติศมาจากยอห์น ไอ้อย่างเป็นเหตุที่ทำให้คนอิสราเอลดีใจอย่างมากตื่นเต้นอย่างมากเมื่อยอห์นปรากฏตัวค่ะ ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้ สี่ร้อยปีมาแล้วนะคะจากพระคัมภีร์เดิมมาสู่พระคัมภีร์ใหม่มันมีช่วงช่องว่างอยู่สี่ร้อยปีเขาเรียกว่ายุคอย่างค่ะ ยุคเงียบ เป็นยุคที่พระเจ้าบ่สำแดงอะไรอย่างเลยกับอิสราเอล มามีเสียงของพระเจ้าเลยมามีผู้สื่อสารของพระเจ้ามามีใครอ้างว่าข้าพเจ้าเป็นผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าพระเจ้าตรัสอย่างนี้พระเจ้าตรัสอย่างนั้นมามีใครอู้เลยเพราะว่าพระเจ้าบ่ทรงผู้เผยพระวจนะเลยมามีผู้พยากรณ์ใดๆเกิดขึ้นตลอดสี่ร้อยปีมันเป็นยุคเงียบที่ยาวนานมากๆแต่อยู่ๆยอห์นก็ปรากฏตัวขึ้นท่ามกลางคนอิสราเอล ดังนั้นคนอิสราเอลจึงตื่นเต้นและก็ดีใจ พากันออกไปหายอนฮับบัพติศมาจากยอห์นผู้คนมากมายเขาเป็นสาวกของยอห์นและติดตามยอห์นอย่างกระตือรือร้นมากแม้แต่พวกฟาริสีเองหรือพวกซาดูสีก็ปากันมาหายอห์นเพื่อที่จะฮับบัพติศมาจากยอห์นนะคะอันนี้บันทึกในพระธรรมมัทธิวในบทที่สามในข้อที่เจ็ดนะได้อู้ถึงว่าพวกฟาริสีพวกซาดูสีพากันมาเป็นอันมากเพื่อจะรับบัพติศมาจากยอห์นนะคะพี่น้องสังเกตเห็นอะไรอย่างก็คะในช่วงเวลานี้ในช่วงเวลาที่ยอห์นได้ทำพันธกิจในการฮับบัพติศมาในน้ำเนี่ยนี่อย่างยอห์นไม่ได้ถูกต่อต้านเลยจากพวกนักการศาสนาเราเนี่ยแต่ในขณะเดียวกันเมื่อพระเยซูปรากฏขึ้นประมาณหกเดือนหลังจากที่ยอห์นเสียชีวิตเนี่ยเมื่อพระเยซูเริ่มทำพันธกิจของพระองค์กลับถูกต่อต้านอย่างรุนแรงจากพวกนักการศาสนาเหล่านี้อันยังคือความแตกต่างระหว่างพระเยซูกับยอห์นที่ทำให้ยอห์นมาถูกต่อต้านเลยแต่ถูกกลับเข้าร่วมด้วยซ้ำกับพวกฟาริสีเหล่านี้แต่พระเยซูเขาต่อต้านเขามาเอาเลยเพราะอะไรอย่างคือความแตกต่างวันนี้เราจะมาศึกษาเราจะมาดูตัวกันนะคะพี่น้องคะซึ่งความแตกต่างอย่างแรกที่ทำให้ยอห์นเนี่ยบ่ได้ถูกต่อต้านเลยจากพวกนักการศาสนานั้นก็เพราะว่าหนึ่งยอห์นได้ยอมรับว่าตัวเองบ่ใช่พระคริสต์บ่ใช่เอลียาหรือแม้แต่ผู้เผยพระวจนะเขาก็บ่ได้เป็นเขาเป็นเพียงคนธรรมดาคนหนึ่งที่ถูกเลือกไว้ถูกเตรียมไว้ที่จะเป็นเสียงร้องอยู่ในถิ่นทุรกันดารที่จะนำคนกลับใจพาคนยิวเนี่ยสารภาพบาปกลับใจทิ้งความบาปทิ้งความอาธรรมกลับมาหาพระเจ้าเขาเป็นเพียงผู้หนึ่งที่จะเตรียมชีวิตของคนยิวในชั่วขณะหนึ่งเพื่อที่จะรอรับเสด็จผู้ที่จะมาดังนั้นพวกฟาริสีพวกธรรมจารย์ก็เห็นว่ายอห์นเนี่ยก็บ่ได้มีพิษภัยสิ่งใดเพราะเขาก็บ่ได้แอบอ้างตัวว่าเขาเป็นผู้วิเศษเขาบ่ได้ยกย่องตัวว่าเขาเป็นเอลียาหรือเป็นพระคริสต์หรือเป็นผู้เผยพระวจนะเขาได้บอกว่าเขาเป็นคนเพียงแต่คนธรรมดาทั่วไปที่ถูกเรียกขึ้นมาเตรียมทางสำหรับผู้ที่จะมาเท่านั้นดังนั้นฟาริสีก็บ่ได้เห็นว่าเป็นพิษเป็นภัยสิ่งใดก็บ่ได้ต่อต้านยอห์นนะคะนี่คือประการที่หนึ่งประการที่สองที่ทำให้ยอห์นไม่ได้ถูกต่อต้านจากนักการศาสนาก็เพราะว่ายอห์นเนี่ยบ่ได้ฮับใจ๊อยู่ในเมืองใหญ่เมืองหลวงในกรุงเยรูซาเล็มหรือว่าไปเรียกร้องประกาศอยู่ในธรรมศาลาของพวกฟาริสีแต่ยอห์นเขารับใจ๊อยู่ที่ไหนคะพี่น้องคะ อยู่ตี้ไหนคะ ในถิ่นทุรกันดารแม่นก่อค่ะ เพราะว่าเขาเป๋นเสียงร้องของถิ่นทุรกันดาร เขาอยู่ในถิ่นทุรกันดารปู๊นนะคะ ในพระธรรมมัทธิวนะคะ ในบทที่สาม ในข้อที่หนึ่ง บอกว่าคราวนั้น ยอห์นผู้ให้รับบัพติศมา มาประกาศในถิ่นทุรกันดาร ที่แคว้นยูเดียบอกว่าจงกลับใจเสียใหม่ เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้ว ยอห์นผู้นี้แหละ ซึ่งตรัสถึงโดยอิสยาห์ผู้เผยพระวจนะว่า ผู้เสียงผู้ร้องในถิ่นทุรกันดารว่าจงเตรียม มรรคาแห่งพระเจ้าจงกระทำหนทางของพระองค์ให้ตรงไป เสื้อผ้าของยอห์นผู้นี้ทำด้วยขนอูฐและท่านใช้หนังสัตว์คาดเอว อาหารของท่านคือจักจั่นและน้ำผึ้งป่า ขณะนั้นชาวกรุงเยรูซาเล็มและคนทั่วแคว้นยูเดียและคนทั่วลุ่มแม่น้ำจอร์แดนก็ออกไปหายอห์น สารภาพความผิดบาปของตนและรับบัพติศมาจากยอห์นในแม่น้ำจอร์แดน ถิ่นที่ยอห์นได้ฮับใจ๊อยู่ก็คือ อยู่นอกเมือง อยู่ในถิ่นทุรกันดาร ดังนั้นประชาชนก็ต้องออกเมืองไปเพื่อที่จะไปพบยอห์นนะคะ เขาต้องออกจากเมืองไปจึงจะสามารถพบยอห์นได้ ดังนั้นยอห์นเนี่ยจึงบ่ได้ทำให้เกิดความระแวงความกลัวแก่พวกฟาริสีว่ายอห์นจะมาล้มล้างจะมาหักล้างหรือจะมาทำอะไรอย่าง ดังนั้นเขาก็เลยบ่ได้ต่อต้านยอห์นแต่อย่างใด แต่อย่างพวกฟาริสีพวกปุโรหิตเหล่านี้ กลับต่อต้านพระเยซูอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียว ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าประการที่หนึ่ง พระเยซูเนี่ยเมื่อเริ่มต้นพันธกิจพระองค์ได้สั่งสอนเทศนา และคำเทศนาของพระองค์เนี่ยพระองค์ทรงใช้สิทธิอำนาจของพระองค์เอง อันเนี้ยเป็นสิ่งที่พวกฟาริสีเนี่ยมาชอบใจ เพราะว่าคนที่จะสามารถสั่งสอนในธรรมบัญญัติได้เนี่ย จะต้องเป็นศิษย์มีครู จะต้องมีอาจารย์ จะต้องไปเรียนมา จะต้องจบจากสถาบัน จะต้องจบหลักสูตรพระคัมภีร์ของเปิ้น เปิ้นต้องเล่าเรียนมา ต้องมีครูต้องมีอาจารย์ ถึงจะสามารถที่จะสั่งสอนพระบัญญัติและก็เทศนาได้ แต่พระเยซูเนี่ยมีอาชีพอย่างค่ะ เป็นช่างไม้มาก่อนมันก็ค่ะ เติบโตกับโยเซฟนะ ที่เป็นช่างไม้ นะ เหลาไม้เตาไม้ จนมาถึงอายุสามสิบปี ทิ้งเครื่องมือเหล่านี้แล้วก็ออกเทศนาเลย อันนี้เป็นสิ่งที่พวกฟาริสีเนี่ยรับมาได้เพราะเขาถือว่าเขาเป็นผู้นำฝ่ายวิญญาณ ที่เล่าเรียนมากว่าจะจะเป็นที่ยอมรับของผู้คนเนี่ย โอ้ต้องเฮียนแล้วเฮียนแหม ท่องแล้วท่องแหม แต่พระเยซูอยู่ๆก็โผล่ขึ้นมาจากไหนก็บ่ฮู้ แล้วก็มาเทศนาสั่งสอน และคำเทศนาของพระเยซูเนี่ยเมื่อประชาชนฟังแล้วก็ยอมรับตัว ว่าคำสั่งสอนของพระเยซูเนี่ย มีการตีความหมายที่แตกต่างไปจากพวก ฟาริสีหรือพวกปุโรหิต และก็บ่ได้ผิดธรรมบัญญัติแต่เสริมความเข้าใจ เพิ่มความจริงแท้เกี่ยวกับธรรมบัญญัติเพราะว่าคำสอนของพระเยซูเนี่ยทำให้ประชาชนที่ฟังเนี่ยฟังแล้วเข้าใจง่ายเพราะมีการยกตัวอย่างมีคำอุปมานะบอกว่าจะเป็นเรื่องของบุตรน้อยหลงหายนะมีการเอาสิ่งที่อยู่รอบตัวมาสอนนะมาว่าจะเป็นเรื่องดินสี่ชนิดหรือว่านกในอากาศนะดอกไม้ในทุ่งหญ้าหรือเชื้อขนมปังอย่างต่างๆเนี่ยมันเป็นสิ่งพื้นๆที่อยู่รอบตัวและพระเยซูก็หยิบเรื่องเหล่านี้ขึ้นมาแล้วก็มาสอนมาเปรียบเทียบแล้วก็สอดแทรก ความจริงฝ่ายวิญญาณเข้าไปดังนั้นเมื่อประชาชนฟังแล้วก็จึงชอบใจมาก ติดตามพระเยซูนี่มันก็เลยทำให้ ฟาริสีเนี่ยมาชอบใจเลยยิ่งคนติดตามพระเยซูมากยิ่งขึ้นเขาก็ยิ่งอิจฉามากขึ้นและก็โมโหมากขึ้นดังนั้นการต่อต้านพระเยซูก็เริ่มเกิดขึ้นจากพวกฟาริสี และประการที่สองนะคะที่พระเยซูได้ถูกต่อต้านนั่นก็คือว่าการ รักษาโรควันสะบาโต อันนี้พวกฟาริสีก็ฮับมาได้เหมือนกันเพราะว่าเขา ถูกสอนมาว่าวันสะบาโตคือวันหยุดพักนั่นก็ค่ะและเขาก็จะร่างกฎของวันสะบาโตออกมามากมายเลยทีเดียวอันนั้นก็ยากมาได้อันนี้ก็ยากมาได้นะคะแม้แต่จุดไฟใน ในครัวก็ทำมาได้นวดแป้งจะทำอาหารก็ทำมาได้จะแก้ปมเส้นด้ายก็มาได้จะเดิน ไปกี่ก้าวก็ไม่ได้แบกของหนักเกินกิโลก็ไม่ได้จะย้ายของจากที่นี่ไปที่นั่นก็ไม่ได้กฎเยอะมาก แต่หนึ่งในกฎเหล่านั้นที่ห้ามทำในวันสะบาโตนั่นก็คือการรักษาโรคนะเพราะว่าการรักษาโรคเหมือนกับการทำงานอย่างหนึ่งผิดบัญญัติ ข้อที่สี่ เขาก็เริ่มตำหนิพระเยซูกล่าวหาพระเยซูจะลงโทษพระเยซูเพราะว่าพระเยซูทำผิดบัญญัติแต่พระเยซูกลับบอกว่ามันบ่ผิด การช่วยคนหรือการทำความดีในวันสะบาโตเนี่ย บ่ผิดสามารถทำได้ ซึ่งอันนี้เราก็ย้อนไปถึงสิ่งที่ยอห์นได้กับเขียนนะที่เราได้อ่านไปนะคะ ที่ยอห์นบอกว่า พระบัญญัติเนี่ยมาทางโมเสส แต่พระคุณและความจริงมาทางพระเยซูคริสต์เพราะพระเยซูเป็นผู้ที่จะมาเปิดเผยความจริงของพระบัญญัติด้วยพระคุณไม่ใช่เอาแค่กฎเกณฑ์เท่านั้นถ้าเอาแค่กฎเกณฑ์เนี่ยเป๊ะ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  ตายหมดนะคะแต่พระเยซูมาคือบัญญัตินั้นสมบูรณ์โดยพระคุณพระเมตตาและความจริงที่มาจากพระเยซู และพระเยซูยังได้เปรียบเทียบให้พวกฟาริสีได้ฟังว่าถ้าสัตว์เลี้ยงของท่านเป็นวัวของท่านเป็นลาของท่านหรือเป็นลูกแกะของท่านมันตกลงไปในบ่อน้ำมันจะจมน้ำตายแล้วเนี่ยในวันสะบาโตท่านจะช่วยมันก่อน เขาก็ตอบมาแน่นอนว่า ช่วย พระเยซูก็บอกว่าเนี่ยขนาดสัตว์ยังช่วยเลย แล้วเฮาช่วยคนในวันสะบาโตเนี่ยมันจะผิด บัญญัติวันสะบาโตได้อย่างไร ฟาริสีก็เถียงมาออกอะนะคะ แต่เขาก็โกรธพระเยซูอยู่ดีโกรธที่พระเยซูเนี่ยฝ่าฝืนธรรมเนียมปฏิบัติของเขา บ่ได้ทำตามการตีความหมายที่เขาได้รับมาจากรุ่นสู่รุ่น นะมหูกี่ชั่วอายุคนมาแล้วแต่พระเยซูมาเนี่ยเหมือนกับมาเตเลยนะมาทำแตกต่างเลยนะคะแหกคอกเลย และยังมีแหมเรื่องหนึ่งที่พระเยซูได้ เปิดเผยความจริงในพระบัญญัติที่แตกต่างออกไปจากสิ่งที่เขาสอนนะก็คือเรื่องของการล้างมือนะก่อนการรับประทานอาหาร คนยิวเนี่ยนะเขาบอกว่าต้องล้างมือก่อนแล้วก็จะมีวิธีล้างมืออย่างนั้นอย่างนี้ทำตามขั้นตอน นะคะถ้ามาล้างมือก่อนรับประทานอาหารจะเป็นบาปนะจะเป็นมลทิน แต่ก็มีสาวกบางคนของพระเยซูนะคะที่ กินเลยนะโดยที่ไม่ได้ล้างมือแต่พระเยซูยังเอาเรื่องนี้มาสอนได้อยู่นะว่า สิ่งที่กินเข้าไปในร่างกายเนี่ยไม่ได้ทำให้เป็นบาปหรอกแต่สิ่งที่ออกมา จากร่างกายจากจิตใจต่างหากที่มันทำให้เป็นบาปเนี่ยพวกฟาริสีก็บ่ชอบเลยนะคะ ก็เลยขัดขวางนะต่อต้านว่าอย่างที่เปิ้นสอนมาเนี่ยเหมือนกับมัน ถูกล้มล้างไปนะคะจริงๆแล้วพระเยซูมามาเพิ่มพระคุณนะมาทำให้พระบัญญัติเนี่ยสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น และสิ่งที่เขาบอกพอใจนั่นแหมอย่างหนึ่งก็คือว่าพระเยซูบอกเขาว่าเขาเป็นคนตาบอดนะฟาริสีคือคนตาบอดที่ที่กำลังนำทางคนตาบอดแล้วมันจะไปรอดได้อย่างไรนะมันก็จะตกลงไปในบ่อนะยิ่งก็ทำให้ฟาริสีเนี่ยเจ็บใจมากยิ่งขึ้น นะเพราะว่าพระเยซูได้มองว่าพวกฟาริสีเหล่านี้เป็นคนที่เคร่งครัด แต่เพียงกฎระเบียบยุ่มยิ้มเท่านั้นนะกรองเอาลูกน้ำออกแต่กลืนอูฐทั้งตัวเข้าไปนั่นนะคะใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยเคร่งครัดหมดแต่กลับลืมแก่นสาร แก่นหลักของพระบัญญัติ ที่มันต้องมีพระคุณด้วย อันนี้ก็ทำให้พวกฟาริสีเนี่ยบ่พอใจนะพระเยซูคริสต์และประการต่อมา ที่ทำให้พวกนัก การศาสนาต่อต้านพระเยซูคริสต์ นั่นก็คือเรื่องการที่พระเยซูได้ทำการอัศจรรย์ การอัศจรรย์ของพระเยซูเนี่ยเป็นการอัศจรรย์ที่ชัดเจน พระเยซูทรงรักษา โรค ทำให้คนป่วยหายแม่นก็ค่ะ คนตาบอดก็มองเห็นได้คนใบ้ ก็พูดได้หูหนวกก็ได้ยินคนโรคเรื้อนก็หายสะอาดแม้แต่คนตายไปแล้วก็ ฟื้นขึ้นได้ โดยการอัศจรรย์ของพระเยซูผีร้ายที่ออกอาละวาดพระเยซูก็ขับผีออกซึ่งการอัศจรรย์เหล่านี้ก็ทำให้ชื่อเสียงของพระองค์เนี่ยก็ เลื่องลือออกไป อย่างรวดเร็วมากในเวลานั้นบ่เพียงแต่พระองค์ทรงมีชื่อเสียงอยู่ในแถบถิ่นที่พระองค์อยู่ในกาลิลี แต่ยังกระจายออกไปในรอบนอกไปถึงซีเรีย ซึ่งก็ทำให้ผู้คนมากมายที่เชื่อและศรัทธาในพระเยซูว่าคือองค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งเนี่ยทำให้ฟาริสีนี่ก็หวั่น นะและก็รู้สึกอิจฉา จึงต้องการที่จะกำจัดพระเยซูเพราะคิดว่าถ้าปล่อยไปอย่างนี้เนี่ยพวกเขาก็คงจะหมดบทบาทและหมดอิทธิพลเพราะผู้คนมากมายก็จะติดตามพระเยซูเพราะพระเยซูทำการอัศจรรย์ที่ชัดเจนมาก และแห่งประการหนึ่งนะคะที่บ่เพียงแต่พวกฟาริสี ต่อต้านพระเยซูเท่านั้นนะแต่ว่าพวกปุโรหิตก็ยังเกลียดชังพระเยซูด้วยพวกฟาริสีที่ต่อต้านพระเยซูเนี่ยก็เพราะว่าฟาริสีเป็น ฝ่ายที่จะสอนจะให้ ถ้อยคำจะเทศนานะคะแต่พระเยซูก็เหมือนกับมาเปลี่ยนแปลงคำสอนของเขามาล้มล้างคำสอนของเขาฟาริสีก็บ่ชอบแต่อย่างปุโรหิตล่ะคะอย่างต้องเกลียดชังพระเยซูด้วยปุโรหิตมีหน้าที่ที่อยู่ในการดูแลในพระวิหารของพระเจ้า และเกี่ยวอย่างกับพระเยซูนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าที่ปุโรหิตเกลียดชังพระเยซูเนี่ยเหมือนเรียกได้ว่าพระเยซูไป ทำลาย หม้อข้าวหม้อแกงเขาไปทุบหม้อข้าวหม้อแกงเขาก็คือว่าพระเยซูได้เอาเชือกแม่ก็ทำไปเป็นแส้แม่ก็ค่ะแล้วก็ไปไล่พวกพ่อค้าที่มาตั้งโต๊ะมาทำคอกสัตว์เอาวัวเอาแกะเอานกพิราบอย่างมาขายที่ลานพระวิหารของพระเจ้าไปคว่ำโต๊ะแลกเงิน นะ และก็บอกว่าคนเหล่านี้มาทำให้พระนิเวศของพระเจ้ากลายเป็นถ้ำโจรซึ่งนั่นมันเป็นเหมือนกับการตำหนิพวกปุโรหิตที่เป็นผู้ที่ดูแลพระวิหารอยู่ที่ปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้น ซึ่งการที่พวกปุโรหิตอนุญาต ให้พวกพ่อค้าต่างๆนะมาทำการค้าขายมายึดพื้นที่นะขายทั้งวันทั้งคืนอยู่ที่พระวิหารเนี่ยก็เพราะว่าเขาได้มี ผลประโยชน์จากตรงนั้นนะได้รับ ค่าเช่าที่นะได้รับเงินสินบนได้รับการประมูลที่อย่างต่างๆมันเป็นรายได้ของปุโรหิตนะคะแต่พระเยซูเนี่ยไม่ได้ทรงพอพระทัยในสิ่งนี้ นะเพราะว่าบริเวณที่เขาไปตั้งโต๊ะแลกเงินหรือว่าทำคอกสัตว์เลี้ยงสัตว์เพื่อที่จะขายเนี่ยมันเป็นลานชั้นนอกอะฮะ เป็นลานพระนิเวศซึ่งเป็นลานชั้นนอกและชั้นนอกเนี่ยมันเป็นที่ที่ คนต่างชาติ ที่เชื่อพระเจ้าที่ ฮับเอา บัญญัติธรรมเนียมยิวหรือเข้าสุนัตเนี่ยเขาจะมานมัสการพระเจ้าที่ลานชั้นนอกเพราะว่าพระวิหารของพระเจ้าเนี่ย มาได้เหมือนคริสตจักรในยุคนี้ที่เราจะนั่งตรงไหนก็ได้จะนั่งหน้าสุดก็ได้มุมไหนก็ได้ได้หมดแต่ในวิหารของคนยิวเนี่ยเขาไม่ได้แบ่งอย่างนั้นนะ จะเข้าจะออกเนี่ยมาได้ตรงไหนก็ได้บ่ใจเขาจะมีเป็นชั้นเป็นชั้นแบ่งเอาไว้ นะชั้นในสุดก็จะเป็นของปุโรหิตนะถัดมาเป็นของเลวีถัดมาเป็นของคนยิวที่เป็นเพศชายถัดมาก็จะเป็นของคนยิวที่เป็นเพศหญิงและถัดออกไปนี่ก็คือจะเป็นของคนต่างชาติ ที่จะมานมัสการพระเจ้าแต่เวลานั้นคนต่างชาติเข้านมัสการพระเจ้าไม่ได้เพราะว่าลานนั้นเต็มไปด้วยมูลสัตว์เต็มไปด้วยคอกสัตว์และความสกปรกคนต่างชาติไม่สามารถที่จะนมัสการพระเจ้าได้พระเยซูก็คว่ำโต๊ะและก็ชำระพระวิหารของพระเจ้าซึ่งมันทำให้ปุโรหิตเนี่ยโกรธมากแบบพอใจมากว่าพระเยซูเนี่ยใช้อำนาจอะไรยังมาสั่งการนี้เพราะว่าอำนาจที่ที่รับผิดชอบดูแลวิหารเนี่ยก็คือหน้าที่ของปุโรหิตและพระเยซูใช้สิทธิอะไรอย่างเขาก็เริ่มต่อต้านพระเยซูคริสต์แต่ทั้งหมดทั้งปวงเหล่านี้นะคะสิ่งที่สำคัญที่ทำให้นักการศาสนาทั้งหมดต่อต้านและคิดที่จะต้องกำจัดพระเยซูให้ได้นั่นก็คือการที่พระเยซูได้อ้างว่าพระองค์คือพระบุตรของพระเจ้าที่ได้เรียกพระเจ้าว่าพระบิดาอันนี้แหละเป็นสิ่งที่เขาฮับบ่ได้ที่สุดนะคะเพราะว่าพระเจ้าสำหรับคนยิวแล้วเนี่ยถือว่าสูงสุดอะแม้เขาจะเอ่ยคำว่าพระเจ้านี่อู้บ่ได้นะคะเพราะว่ามีกฎว่าห้ามออกพระนามของเจ้ายังไม่สมควรนะบางคนตกใจว่าอะไรโอ้ my god มันก็ฮะโอ้พระเจ้าคือยังตกใจยังหูเรื่องยังหูอู้พระนามพระเจ้ายังมาสมควรออกไปคนยิวบ่ได้เลยแม้แต่จะเขียนคำว่าพระเจ้าลงไปในในกระดาษในโน้ตในการจดต้องไปอย่างค่ะชำระตัวต้องล้างต้องอาบน้ำทั้งผมทั้งทุกอย่างถึงจะเขียนคำว่าพระเจ้าได้คือแบบบริสุทธิ์มากแต่พระเยซูกลับบอกว่าพระเจ้าคือพระบิดามันเป็นเหมือนกับการดูหมิ่นพระเจ้าและเป็นเหมือนกับการยกตัวเองขึ้นเสมอเท่าเทียมกับพระเจ้าอันนี้มันเป็นสิ่งที่คนยิวอะฮับบ่ได้และต้องกำจัดให้ได้เลยพระเยซูเนี่ยนี่ก็เป็นการทำให้การต่อต้านเริ่มรุนแรงขึ้นนะคะอันนี้พี่น้องคะคือข้อแตกต่างนะระหว่างยอห์นกับพระเยซูคริสต์ที่อย่างยอห์นเริ่มประกาศเริ่มฮับบัพติศมามันมีการต่อต้านเลยพวกฟาริสีมาเข้าร่วมกับยอห์นมาขอฮับบัพติศมากับยอห์นแต่พอพระเยซูเริ่มพันธกิจกลับมีการต่อต้านอย่างรุนแรงอันนี้เหล่านี้ก็คือความแตกต่างนะที่เราได้ศึกษากันวันนี้นะคะวันนี้ก็พอที่จะให้พี่น้องได้เห็นภาพนะในการเริ่มต้นพันธกิจของยอห์นและก็ของพระเยซูคริสต์แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้จบเรื่องของยอห์นนะคะอาทิตย์หน้าเราจะมาต่อเรื่องของยอห์นต่อนะคะวันนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านและก็สวัสดีปีใหม่เมืองด้วยนะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะค่ะเวลานี้เราจะพักเบรกนะคะประมาณสิบห้านาทีเนาะเดี๋ยวเราจะ